สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้นะครับกลับมาพบกับครูเบียร์อีกแล้วนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา วันนี้นะครับใครขาดบ้างเอ่ยมาครบกันหรือเปล่า สุขภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆทุกคนอ่าได้ตัดผมกันหรือเปล่าครับเช็คความสะอาดของร่างกายด้วยนะครับอ่ะเรามาเข้าเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับเรื่องครอบครัวที่หลากหลาย เอ๊ะ ครอบครัวที่หลากหลายหมายถึงอะไรนะ ทุกคนคิดคำตอบไว้ในใจ แต่ยังไม่ต้องตอบครูเบียร์ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ อ่ะ ไปเรื่องครอบครัวที่หลากหลาย เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ไปดูเลย นั่นก็คือความสำคัญของครอบครัว แล้วก็การสร้างสัมพันธภาพการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวนะครับ อ่า ครอบครัวที่หลากหลายไปดูเลย ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์กันทางการ แต่งงานทางสายเลือดทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมและพ่อแม่บุญธรรมนะครับ ประกอบไปด้วยใครพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายโอเคนะรวมถึงตัวเราด้วย อ่ะการมีครอบครัวที่อบอุ่นสมาชิกในครอบครัวควรให้ความเคารพนับถือไว้วางใจกันเด็กควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ที่ อาวุโสกว่ามีความรักใคร่เอื้ออาทรให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันและปฏิบัติตาม บทบาทหน้าที่ของตนเอง อ่ะความสำคัญของครอบครัวการอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเพศและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นี่ดูนะ ผลของการมีครอบครัวที่อบอุ่นนะตอนนี้ก็เป็นรูปภาพนะเขากำลังทำอะไรเอ่ยสังสรรค์อยู่เนาะทุกคนในครอบครัวมีความรักและความสามัคคีกันสมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขสังคมเกิดความสงบสุขทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบตามที่ได้รับการอบรมสั่งสอน อ่ะต่อไปมาดูอันนี้ข้อสอง การสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่และเอื้ออาทรต่อกันให้ความช่วยเหลือและดูแลเอาใจใส่กัน สอง สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อ่ะ ต่อไป สาม สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกันมีความกตัญญูรู้จักการไปมาลาไหว้ สี่ สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำเช่นการรับประทานอาหารช่วยกันทำความสะอาดในบ้าน ห้า สมาชิกในครอบครัวยอมรับการปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่าง หก สมาชิกในครอบครัวส่วนใหญ่และ เอ่อสมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมและยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน เจ็ด สมาชิกในครอบครัวใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะต่อกันนะครับ แปด สมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดและดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัว อ่านี่คือครอบครัวที่มีความสุขนะ อ่ะต่อไปการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวเราควรปฏิบัติตนยังไง ไปดูกันสมาชิกในครอบครัวอ่ะหนึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว สองรับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว สามดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวเช่นจัดอาหารเครื่องนุ่งห่มหรือสุขอนามัยของลูกๆ สี่แก้ไขปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัว ห้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หกอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี เจ็ดส่งเสริมและสนับสนุนทางด้านการศึกษา แปดคอยดูแลและปกป้องจากอันตรายนะครับ อ่าไปดูสมาชิกในครอบครัวกันนี่ก็จะเป็นรูปลูกนะครับ อ่าว่าลูกเขาต้องปฏิบัติยังไง ช่วยงานบ้านเท่าที่ตนเองจะทำได้ สอง มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนหนังสือ สาม รู้จักอดออมและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด สี่ มีความกตัญญูกตเวที ห้า ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัว หก เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง อ่ะ มาดูปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ว่าอยู่เวลาอยู่บ้านเขาทำอะไรกันอ่ะเขาต้องปฏิบัติตนยังไงนะครับ หนึ่ง อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม สอง ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้ สาม ให้ความรักและความดูแลลูกหลานให้ประพฤติตนเป็นคนดี สี่ ช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวและเป็นที่พึ่งของลูกหลาน ห้า ปฏิ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน อ่า เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เมื่อกี้ครูเบียร์พูดไปหมดแล้ว สอนไปหมดแล้ว ทุกคนเข้าใจไหม หากไม่เข้าใจ สามารถสอบถามครูเบียร์ได้ในไลน์ส่วนตัว หรือ Facebook ได้เลยนะครับ อ่ะ ทุกคนเห็นใบงานไหมครับ อย่าอย่าลืมใบงานครูเบียร์นะ อย่าลืมทำนะ ถ้าไม่ถ้ามาสงสัยอันไหนรีบถาม อย่าเก็บไว้เดี๋ยวงงครับ ต่อไปเป็นแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบเพื่อประเมินผลชี้วัดของเราที่เรียนเรื่องนี้ อ่ะ ถ้าหากว่าครูเบียร์พูดเร็วทุกคนสามารถที่จะหยุด stop วิดีโอแล้วก็อ่านดูข้อความก่อนได้นะครับ แล้วก็ค่อยเขียนลงไปในสมุด ทุกคนมีปากกาดินสอพร้อมหรือยังอ่ะกระดาษด้วยนะครับอ่ะข้อหนึ่งข้อใดเป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่น หนึ่ง พี่น้องชอบทะเลาะกัน สอง หลานพูดจากก้าวร้าวกับปู่ย่าตายาย สาม ครอบครัวมีฐานะดีแต่ไม่มีเวลาให้ลูก สี่ พ่อแม่ผู้ปกครองหาเวลาว่างทำกิจกรรมกับลูกเสมอ อ่ะข้อสอง การกระทำในข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข หนึ่ง หลังเลิกเรียนรีบกลับบ้านและช่วยงานบ้าน สอง ชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านตอนกลางคืน สาม เมื่อมีปัญหาชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว สี่ เชื่อฟังใครในบ้านไม่เชื่อฟังใครในบ้านนอกจากพ่อ ทันกันไหมเอ่ยอ่าเขียนคำตอบได้เลยครับ สามการปฏิบัติตนในข้อใดช่วยให้คนในครอบครัวมีความสามัคคีกันหนึ่งคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้านสองพ่อแม่ผู้ปกครองจ่ายค่าเล่าเรียนให้ลูกสามหลานพาคุณยายไปหาหมอเมื่อเจ็บป่วยสี่พ่อแม่ผู้ปกครองให้อิสระลูกในการอะไรนะในการในการอะไรเนี่ย อ่าโอเคทุกคนอ่านได้นะครับอ่ะต่อไป สี่ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสำคัญอย่างไรหนึ่งคนในครอบครัวไม่เจ็บป่วยสองครอบครัวมีชื่อเสียงในสังคมสามสมาชิกในครอบครัวมีความสุขและสี่ครอบครัวมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ตอบได้ไหมครับข้อห้ามาถึงครึ่งทางแล้วครอบครัวที่อบอุ่นมีลักษณะตรงกับข้อใดหนึ่งปล่อยให้ปู่ย่าไปโรงพยาบาลเพียงลำพังสองพ่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวสามสมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกันสี่สมาชิกในครอบครัวรับประทานอาหารในห้องตนเองอ่า ข้อหกถ้าครอบครัวไม่อบอุ่นจะส่งผลต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างไร หนึ่งประสบความสำเร็จในการทำงานสองสุขภาพจิตไม่ดีสามการเรียนดีขึ้นสี่ฐานะยากจน ข้อเจ็ดแล้วนะครับทันไหมเอ่ยนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้ครอบครัวที่อบอุ่นให้มีครอบครัวที่อบอุ่นอ่าข้อหนึ่งดูแลสุขภาพตนเองเป็นประจำข้อสองรีบกลับบ้านหลังเลิกเรียนเพื่อมาเล่นเกมสามช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองหารายได้ให้ครอบครัวสี่เคารพและเชื่อฟังคำสอนสอนของผู้ใหญ่โอเคนะ ข้อแปดการกระทำในข้อใดสอดคล้องกับคุณธรรมความกตัญญูเด็กๆดูดีๆนะสอดคล้องกับความกับคุณธรรมความกตัญญูกตเวทีหนึ่งช่วยผู้ปกครองทำอาหารเฉพาะที่ตนเองชอบสองช่วยดูแลปู่ย่าตายายเมื่อท่านไม่สบายสามบอกผู้ปกครองทุกครั้งเมื่อจะไปเที่ยวและสี่พี่ทำการบ้านให้น้องเป็นประจำ ข้อเก้า เมื่อครอบครัวมีปัญหาบุคคลใดมีหน้าที่แก้ไขเอ่ยข้อหนึ่งทุกคนในครอบครัวข้อสองหัวหน้าครอบครัวข้อสามพ่อแม่ผู้ปกครองข้อสี่ปู่ย่าตายายเรียนไปเมื่อกี้ลืมแล้วหรือยังครับ อ่ะตาสว่างข้อสุดท้าย อ่ะข้อใดเป็นความสำคัญในการสืบพันธุ์ของมนุษย์หนึ่งมีความมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีสองทะเลาะและไม่เข้าใจกันสามไม่ดูแลเอาใจใส่กันสี่ไม่พึ่งพาอาศัยกันพอได้เป็นความสำคัญในการสืบพันธุ์ของมนุษย์นะครับอ้าวเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ยอ่ ถ้ายังไงทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มให้ครูเบียร์ด้วยนะครับก่อนจะจากกันวันนี้อยากให้เด็กๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพออกไปข้างนอกให้สวมหน้ากากอนามัยถ้าหากว่าสัมผัสสิ่งของหรือมือของคนอื่นหรือสัมผัสคนอื่นให้พกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อที่จะฉีดมือล้างมือเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้ครูเบียร์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับหน้าบ๊ายบาย